ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
แค่ให้ดูโฉนดเฉย
มันก็แปลว่าอะไร โฉนดเป็นมันก็ต้องมีชื่อมีอะไรป่ะ ใช่ปะล่ะ
ๆยังยังยังใจเย็น
ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นค่ะเพราะทางเราพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันหมด
ๆฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยผู้ชายได้กล่าวว่าบ้านเรา โอเคเลยขวัญบอกว่าขอห้องด้วยนะ
จริงๆอย่าลืมห้อง ที่อนุญาตให้เลี้ยงหมาได้
กวไม่แต่งกวไม่แต่งทางนี้แต่งเองเฮ้ย ได้เหรอ
ถ้าตื่นเต้นนำไปแล้วมันไอ้นี่มันแบบ แกไม่เข้าใจหรอก
เอา
เวลากว่า
เราลืมดูกรอบรูปเลยอ่ะ
เราจะผ่านอะไรกันมาขนาดเนี้ยมันตื้นตันนะเว้ย
เหรอ จริงค่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มีเธอมีเป็นสีม่วงๆอ่ะ
ดูตรงไหนอะขวัญ
กดที่หน้าตัวเองมันก็มีแล้วหน้าโปรไฟล์ตัวเองอ่ะ
ไม่ขึ้น
ทำไมวะ อ้าว
ไหนอะ
แต่ของคนอื่นขึ้น
มี แคปสิขวัญแคปสิ
แคปแล้วมันไม่ติดอ่ะ หรือหนูแคปไม่เป็น
บ้านข้างโรงเรียนของฉัน
แคปไปละ น้องบุ๋มหายหรือยังเอาอีกเครื่องดูกบดีขึ้นไหมขวัญยิ้มกว้างแล้วหนึ่งจริงๆยิ้มเหมือนโฉนดที่ดินบ้านตัวเอง
ตรงมุมลูก
กรอบรูปเขียนว่า Treasure Hunt คืออะไรอ่ะเพราะอะไรถึงมี
เพื่ออะไร
ใคร บ้าง Treasure Hunt การล่าสมบัติเหรอ พี่บุ๋มต้องออกไปล่าสมบัติแล้วแหละ
งงมากเขามีได้ไงอะ
ไอ้จ้าคนเลว
พี่ส่งอะไรมา
หายไวๆนะ ธีมเพื่อนเจ้าสาวสีอะไรจ๊ะ หนูเพิ่งมายิ้มอะไรกัน เมื่อวานได้ยิน
ติดอะไร อ่ะ
พี่พีพูดว่า67ตอนพี่วีบอกว่าแต่งงานกันเร็วๆนะคะ67ก็อีก2 ปี
ไม่เขาไม่ได้มานานไปเนาะ
เขาบอกว่าไม่ได้นานขนาดนั้นเขาพูดว่าเร็วๆนี้
อุ้ย
อุ๊ยนี่คือเสียงกรีดฉันหรือเปล่าที่
โอ้ย
1503
หรอติดอันดับอะไรเล่าสิ
15 อะไรนะ
ถ้าติดอันดับจริงแคปมาให้ด้วยนะอยากเห็นนะ
67คือปีหน้า อ้าวปีนี้66แล้วเหรอ
เอาเหรอ
ปีนี้ไม่ใช่ 65เหรอ
เออ ใบปีนี้66เออว่ะ
ฟันขาวเหมือนขวดเลยพี่ขวัญ พวกแกจะทำให้ฉันหมดความมั่นใจในการยิ้มแหละ67คือปีหน้าบ้า เอาปีนี้66แล้วเหรอคิดว่า67เอางั้นก็ไม่นานแล้วปีหน้าจริงๆแล้วแหละ ฉันว่าไม่วันวาเลนไทน์อ๋อเขาคบกันวันวาเลนไทน์พอดีนี่ วันวาเลนไทน์คือวันครบรอบ
อะไรนี่เรามานั่งเพ้อฝันอะไรก่อนเป็นอะไรอาการเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ เราส่งมาไม่หยุดเลยพี่พีท
โอ้โหถ้าวันนั้นจริงๆหนูบอกเลยว่าหนูจะไม่แต่งหน้า เพราะหนูจะต้องร้องไห้แล้วเดี๋ยวมาสคาร่ามันจะเลอะ กันน้ำก็จะเอาไม่อยู่เพราะจะขยี้ตา พี่ขวัญอย่าตื่นเต้นเออหลงปีอ่ะคิดว่า67คืออีก2 ปี ปีนี้66แล้วอะไวเหมือนกันนะเนี่ย
573ตารางวาคือเท่าไหร่
5 ไร่ปะ
เวอร์ไม่ถึงป่ะร้อยไม่ใช่ตารางวา เอ้ยร้อยไม่ใช่ไร่
ไม่รู้
เดี๋ยวก็มีคนรู้
พี่กบจะได้ตื่นเช้าทุกวันแล้วเย้